สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพูดเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยกล้าพูด เรื่องการอยู่คนเดียวในวัยชรา ทุกคนจะต้องแก่วันหนึ่ง และบางครั้งลูกหลานไม่อยู่ใกล้ บางคนย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ บางคนมีครอบครัวของตัวเอง ดังนั้นในวัยชรา เราอาจต้องอยู่คนเดียว สิ่งสำคัญคือ ชีวิตที่มั่นคงและมีคุณค่า และมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ควรบอกใคร เพื่อให้เรายังคงเป็นที่พึ่งของตัวเอง วันนี้เราจะพูดเรื่องเหล่านี้อย่างละเอียด ทั้งเรื่องเงิน สุขภาพ จิตใจ กิจวัตร และแผนฉุกเฉิน พร้อมตัวอย่างผู้สูงอายุจากหลายประเทศ และตัวอย่างผู้สูงอายุไทยจากหลายจังหวัด เรื่องที่ 1 อย่าเปิดเผยความอ่อนแอทางการเงิน หลายคนกลัวจะเป็นภาระ จึงบอกใครไปว่าต้องพึ่งเงินลูกหลาน แต่การบอกใครเกินไป อาจทำให้เราเสียความมั่นคง สิ่งที่ควรทำคือจัดการเงินของตัวเอง มีเงินออมหรือรายได้เล็กๆ วางแผนใช้จ่ายให้พอดี และเตรียมเงินฉุกเฉินสำหรับ 6-12 เดือน ตัวอย่างจริง คุณยายอายุ 78 ปีที่กรุงโตเกียว เก็บเงินและลงทุนเล็กๆ เอง เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นค่าหมอหรือซ่อมบ้าน เธอสามารถจัดการเองได้โดยไม่ต้องรบกวนใคร คุณตาอายุ 82 ปีในนิวยอร์กทำงานพาร์ทไทม์และมีเงินออมเล็กๆ ช่วยให้เขาอยู่คนเดียวได้สบายใจ ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณยายสมจิตอายุ 76 ปีที่เชียงใหม่ ทำสวนผักขายตลาดเช้า มีเงินออมเล็กๆ และสามารถใช้จ่ายค่าบ้านและอาหารเอง แม้ลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด เธอยังสามารถดูแลตัวเองได้ บทเรียนคือ การพึ่งตัวเองทางการเงิน จะทำให้ชีวิตผู้สูงอายุมั่นคงและปลอดภัย เรื่องที่ 2 อย่าเปิดเผยความเหงาแบบสุดๆ ความเหงาเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่การบอกใครว่าเหงามากเกินไป อาจทำให้เราเสียความเป็นอิสระ คนอื่นอาจเข้ามาช่วย แต่บางครั้งก็ทำให้เราขาดความมั่นคงในใจ สิ่งที่ควรทำคือ หางานอดิเรก ทำกิจกรรมที่ทำให้ใจมีความสุข ฝึกสมาธิอยู่กับตัวเอง เลี้ยงสัตว์เล็กๆ เข้าชมรมหรือกิจกรรมสังคมตามความสนใจ ตัวอย่าง คุณปู่คนหนึ่งที่เชียงใหม่ อยู่คนเดียวแต่มีสวนเล็กๆ เลี้ยงแมว และเข้าชมรมดนตรี แม้จะเหงา แต่ชีวิตยังมีความหมายและไม่ต้องพึ่งใคร คุณยายในโรมทำงานฝีมือเย็บผ้า เข้ากลุ่มผู้สูงอายุ กิจกรรมเหล่านี้ทำให้เธอมีเพื่อน และไม่โดดเดี่ยว ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณปู่สมชายอายุ 79 ปีที่นครสวรรค์ ทุกเช้าเดินออกกำลังกาย 30 นาที สายบ่ายเข้าชมรมผู้สูงอายุ เย็นทำสวนและให้อาหารนก กิจวัตรประจำวันช่วยให้เขาไม่เหงา และมีชีวิตที่มีคุณค่า บทเรียนคือเปลี่ยนความเหงาเป็นกิจกรรมที่สร้างคุณค่า ชีวิตผู้สูงอายุจะไม่ถูกความโดดเดี่ยวทำร้าย เรื่องที่ 3 อย่าเปิดเผยสุขภาพหรือโรคที่เป็นโดยไม่จำเป็น หลายคนบอกทุกเรื่องเกี่ยวกับโรคหรือสุขภาพ บางครั้งทำให้ตัวเองกังวล หรือถูกคนอื่นใช้ข้อมูลไม่เหมาะสม สิ่งที่ควรทำคือ ตรวจสุขภาพประจำปี ดูแลร่างกายให้แข็งแรง เตรียมแผนฉุกเฉิน เช่นเบอร์โรงพยาบาล เพื่อนบ้าน อาสาสมัคร บอกเฉพาะคนที่ไว้ใจจริง ๆ ตัวอย่าง คุณยายคนหนึ่งในสิงคโปร์ เป็นโรคเบาหวานแต่ไม่ได้บอกใครมาก เธอดูแลตัวเองดี เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เธอสามารถเรียกรถพยาบาลและจัดการเองได้ คุณปู่ในซิดนีย์ออกกำลังกายทุกเช้า ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ แม้มีโรคประจำตัวเขายังคงอยู่คนเดียวได้อย่างมั่นคง ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณยายรุ่งอายุ 81 ปีที่อุดรธานี เคยป่วยเป็นความดันสูง เธอดูแลอาหารและยาเอง มีเบอร์ฉุกเฉิน และเพื่อนบ้านคอยช่วยเฉพาะเวลาจำเป็น เธอยังคงอยู่คนเดียวได้สบายใจ บทเรียนคือ ไม่เปิดเผยสุขภาพมากเกินไปทำให้เรามีความเป็นอิสระและปลอดภัย เรื่องที่ 4 อย่าเปิดเผยแผนชีวิตทั้งหมดให้ใคร บางครั้งผู้สูงอายุแชร์รายละเอียดชีวิตทุกอย่าง รวมถึงการเงิน สุขภาพ การเดินทาง ผลคือเสียความเป็นส่วนตัวและอิสระในการตัดสินใจ สิ่งที่ควรทำคือ วางแผนชีวิตเอง แต่เก็บบางเรื่องไว้เป็นความลับ เตรียมพินัยกรรมและแผนฉุกเฉิน มีแผนสำรองแต่ไม่จำเป็นต้องบอกใครทั้งหมด ตัวอย่าง คุณตาอายุ 80 ปีมีบ้านสองหลัง เขาเก็บรายละเอียดค่าใช้จ่ายและการลงทุนไว้ เมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด เขาสามารถตัดสินใจเองโดยไม่รบกวนใคร คุณยายในโตเกียว เก็บรายชื่อผู้ติดต่อฉุกเฉินไว้เอง แม้เกิดเหตุฉุกเฉิน เธอยังคงมีอิสระตัดสินใจ ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณปู่ทองอายุ 77 ปีที่เพชรบุรี เก็บบัญชีรายรับรายจ่าย และแผนการซ่อมบ้านไว้เองทำให้เขามั่นใจว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างราบรื่น บทเรียนคือ ไม่เปิดเผยแผนชีวิตมากเกินไปทำให้เรามีความเป็นอิสระและปลอดภัย เรื่องที่ 5 อย่าบอกทุกความฝันหรือเป้าหมายทันที ผู้สูงอายุหลายคนหยุดฝันเพราะกลัวถูกวิจารณ์ แต่การบอกทุกอย่างให้คนอื่นฟังทันที อาจทำให้ความฝันถูกยับยั้ง สิ่งที่ควรทำคือ มีความฝันของตัวเอง วางแผนทีละขั้น เก็บความฝันเป็นแรงผลักดันภายใน ตัวอย่าง คุณยายคนหนึ่งฝันอยากวาดภาพ เธอไม่บอกใครมาก ทำเองที่บ้าน หลายปีต่อมา มีคนเห็นและสนับสนุน ผลงานของเธอถูกจัดแสดง คุณปู่ในปารีสฝันอยากเขียนหนังสือ เริ่มเขียนลับๆ หลายปีต่อมา สำนักพิมพ์สนใจงานเขา ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณยายจิต อายุ 79 ปีที่นครราชสีมา เรียนวาดภาพตั้งแต่อายุ 70 เก็บงานไว้ส่วนตัว เมื่อมีโอกาสจัดแสดง เธอได้รับคำชมและขายงานได้ บทเรียนคือ ไม่ปล่อยให้ความเห็นของคนอื่นทำลายความฝัน เตรียมชีวิตให้พร้อมแม้อยู่คนเดียว การพึ่งตัวเองเป็นหัวใจของชีวิตผู้สูงอายุ การจัดการเงิน สุขภาพ และสังคมของตัวเอง เตรียมแผนฉุกเฉิน และมีกิจกรรมให้ชีวิตมีค่า ตัวอย่าง คุณปู่ในชิคาโก ออกกำลังกายทุกวัน ทำอาหารเอง เข้าชมรมผู้สูงอายุ มีเพื่อนบ้านคอยช่วยยามฉุกเฉิน ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความมั่นคงและความสุข คุณยายในมาดริดทำงานฝีมือทุกเช้า ไปชมรมเต้นรำผู้สูงอายุ แม้ชีวิตอยู่คนเดียว เธอยังคงมีความสุขและเป็นอิสระ ตัวอย่างผู้สูงอายุไทย คุณปู่สมชายอายุ 81 ปีที่สงขลา ทุกเช้าเดินออกกำลังกาย 30 นาที สายบ่ายทำสวน เย็นเข้าชมรมผู้สูงอายุ เล่นหมากรุกกับเพื่อน ชีวิตเต็มไปด้วยกิจกรรมและสังคม บทเรียนคือการเตรียมตัวล่วงหน้าทำให้เราอยู่คนเดียวได้อย่างมีอิสระและมีคุณค่า สรุป เมื่อเราต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในวัยชรา สิ่งที่ไม่ควรบอกใครคือ 1. ความอ่อนแอทางการเงิน 2. ความเหงาแบบสุดๆ 3. สุขภาพหรือโรคที่ยังจัดการได้เอง 4. แผนชีวิตทั้งหมด 5. ความฝันหรือเป้าหมายที่ยังไม่พร้อมเผย การเก็บบางเรื่องไว้กับตัวเองทำให้เราเป็นที่พึ่งของตัวเอง มีความมั่นคงและอิสระ ไม่เป็นภาระใคร การพึ่งตัวเองคือหัวใจของชีวิตผู้สูงอายุ การวางแผน การดูแลตัวเอง และการมีความสุขภายใน ช่วยให้ชีวิตไม่โดดเดี่ยวและมีค่า